นี่เลย ร้อนมาก สามแอมป์เนาะ สามแอมป์ ก็ร้อนเป็นไฟเลย ไม่รู้อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว สี่แอมป์ สี่ เอ้ย สี่โวลต์ เอ้ย สี่โวลต์นี่มันไม่ได้ใช้ สี่โวลต์แล้วนี่หว่า อ๋อ แต่โวลต์มันตกลง สาม มันเหลือ สามโวลต์ แล้วก็กระแส สามแอมป์ ครับ อ่า หมด เดี๋ยวก่อนนะ มันมีระบบเตือนกันโวลเตจเกิน เดี๋ยวพ่อโก้ไปตั้งใหม่นะ เนี่ย สี่แอมป์ มันสว่างเลย ชุบ เป็นห้า เป็นห้าโวลต์ ก็น่าจะได้ ห้าแอมป์ น่าจะร้อนมาก โอเค ทุกคนอยู่ห่างพอ ว้า <laughs> ย้อนเกิน
โอเค
ห้า ห้าล้านห้า